สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ
เกี่ยวหญ้าครับวันนี้
<laughs> มา
มาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ้าน
บ้านนะครับบ้านใหม่นะครับ
บรรยากาศบ้านนะครับ มีรถไถ
บ้าน ไม่ไม่ใช่บ้านผมนะอันนี้เป็น บ้านอาจารย์
ครับ
อาจารย์เต้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยว ค่อย ถ่ายอาจารย์เต้
โอเคครับอ้าวเริ่มเลย
ครับกำลัง
วันนี้ก็รับจ้างกันนะครับวันนี้
เฮ็ด โครงสร้างนะครับ
อ่ะโครงสร้างบ้าน
มาช่วยอาจารย์นะครับ มาช่วยทำความสะอาดนะครับ เกี่ยวหญ้าถางหญ้านะครับ
ลมแรงเนาะ ลมแรงสักหน่อยครับวันนี้ บรรยากาศบ้านนะครับ อยู่น้ำตรงไฮตรงหน้าครับพี่น้อง
ถ่ายอาจารย์เป้ให้ดูครับ
ครับ
นี่ครับ อาจารย์เป้ อ่า เป็นอาจารย์สอน อิเล็กโทรนเปียโน <laughs> อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ที่ครับ
ที่นะครับ
ที่ จ้างครับ เลยครับ ครับพี่น้อง
อาจารย์มือหนึ่งจากสารคามนะครับ ก็ ใครอยาก เรียนเปียโนนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวพิมพ์เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ
<laughs> ติดต่อ
ข้างล่างลิงก์
ติดต่อทางเบอร์วุฒิกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ บอกบอกโรงเรียนได้นะครับ
ครับ เราสามเรียนที่นี่ครับ
บอกโรงเรียนได้ไหมครับ ไม่ได้ ราชภัฏนะครับ สารคามเนาะ
ครับ
ครับ ก็ทำเพลงให้ หลายท่านแล้วนะครับ เป็นพระอาจารย์
ครับ
เบื้องหลังนะครับ
ให้กับอะไรนะที่อาจารย์อยู่ ละ อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์บิ๊ก <laughs> วีรยุทธ์นะครับสอน
วิริยุทธ์ ติดตาม
สอนพละนะครับฟุตบอลนะครับ
ครับ ติดตามที่ช่อง อ่า ยูทูบ ของบิ๊กวิริยุทธ์บ้านแสงสว่าง
ช่อง ช่องอาจารย์ชื่ออะไรนะช่องอาจารย์
ช่องบ้านแสงสว่าง
อาจารย์
บ้านแสงสว่างบิ๊กวิริยุทธ์ครับ
ช่องอาจารย์เต้ช่องอะไรนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวครับช่องตอนนี้
ฝากช่องหน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่อง อาจารย์บิ๊กวิริยุทธ์นะครับ ช่อง บ้านแสงสว่างนะครับแสงสว่างเรคคอร์ดนะครับ
วันนี้
ช่วงนี้ก็กำลังจะปล่อยเพลงนะครับอาจารย์บิ๊กก็จะกำลังจะปล่อยเพลงไอ้ เอาข่าวขึ้นเล่านะครับกำลังเรียบเรียง นะครับ
เอาผมก็ไม่ใช่ผมร้อง
เอาอาจารย์ของอาจารย์ก็มีหนึ่งเพลงนะครับที่จะ
อาจารย์
ซิงเกิลใหม่นะครับ
จะทำรอรอทำดนตรีก่อนนะ
เราทำดนตรีก่อน
ครับ
นะครับกำลังเรียบเรียงพวกนี้ก็เข้าห้องอัดเสียงร้องครับ กับเข้าขึ้นเล้าของอาจารย์บิ๊กวิริยุทธ์นะครับต่อไปเราก็เป็นคิวของ วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ครับ
ก็ เดี๋ยวให้อาจารย์ทำความสะอาด ก็มาช่วยอาจารย์ ถางหญ้าเกี่ยวหญ้านะครับ กำลัง ทำบ้านใหม่นะครับ ทำโครงสร้างนะครับ เฮ็ดโครงหลังคานะครับพี่น้อง ถมดินนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจน้ำนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตอ่า ถางหญ้าซอยอาจารย์ก่อนนะครับพี่น้องครับ เริ่มหยุดแล้ว มาซอย อาจารย์นะครับ ก็ ไส้กรอกด้วยไส้กรอกก็ยังเงียบๆอยู่นะพี่น้อง ก็ ฝากอุดหนุนเด้อครับพี่น้องครับไส้กรอกนะครับ ก็ ติดต่อทาง เบอร์โทรนะครับ คุณกาฬสินธุ์ก็ ศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์หกสี่เก้าศูนย์สามนะครับเป็นคุณกาฬสินธุ์นะครับ อ่า ก็ฝากไว้น้ำนะครับ บาดิก ขายเสื้อน้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งก่อนครับเสื้อ ว่าจะ ขาย เสื้อแบบ สไตล์ไหนนะครับ อาจารย์ ก็ต้องทำเพลงด้วยนะครับตอนนี้นะครับ มา เกี่ยวอย่างขาดนะครับติดต่องาน แสดงสดได้นะครับน้อง แสดงสด เป็นวงนะครับแล้วก็พกซองก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ มักแบบสไตล์ใดนะครับ ก็ มา มี จะฟังแบบ คลาสสิกแบบเบาๆก็ แบบมีเปียโนมีอิเล็กโทนนะครับก็ได้นะครับ หรือว่าจะฟังเป็นวงก็ได้นะครับ ต่อทางเบอร์ของวุฒิกาฬสินธุ์ วุฒิกาฬสินธุ์ นี่ก็ ช่วยอาจารย์ไปก่อนนะครับการไปก่อน ฝากไปทำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เกี่ยวหญ้าต่อนะครับทำความสะอาดรอบๆบ้านนะครับ ผลงานน้ำนะครับพี่น้องนะครับ ผลงาน แรกด้วยนะครับ ที่บ้านนะครับ แม่นะครับ ผลงาน จากค่ายด้วยนะครับ ใจ ดีนะครับ นะครับ รอทำเพลงอยู่นะครับตอนนี้ก็ ให้อาจารย์เป้ทำดนตรีให้นะครับ ก็จะเป็นเพลงอะไรนะครับก็ฝาก รอติดตามรับชมรับฟังนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจพี่น้อง ครับครับ